ช่วงนี้เราจะเห็นการเปิดตัวมือถือเรือธงของค่ายต่างๆ ออกมาเยอะมากๆนะครับ แทบจะรายวันเลย และแต่ละรุ่นก็ให้สเปคมาแรงมาก แถมราคาก็ดีมากๆอีกด้วย อย่างก่อนหน้านี้มีการเปิดตัว iQOO 11 Series ไป และต่อมานะครับเป็น Xiaomi 13 Series ล่าสุดถึงคิวของค่าย MOTO บ้าง เขาได้มีการเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ออกมา เพื่อแข่งขันกับมือถือ flagship ค่ายอื่นๆ เป็นรุ่น MOTO X40 เปิดตัวที่จีน ราคาเริ่มต้นของรุ่นนี้นะครับ บอกเลยว่าคุ้มมากๆ ถ้ากล้าขายในราคา 17,000 บาท และสเปคที่เขาใส่มาในมือถือรุ่นนี้ ก็จะเต็มไม่แพ้ค่ายอื่นเลย CPU นะครับเลือกใช้ตัวแรงสุดในตอนนี้อย่าง Snapdragon 8 Gen 2 แรมและ ROM ใช้เทคโนโลยีรุ่นใหม่ล่าสุด LPDDR5X UFS 4.0 หน้าจอรองรับค่า refresh rate สูงมาก 165 Hz รองรับชาร์จเร็ว 125 วัตต์ และสามารถป้องกันน้ำในระดับ IP68 อีกด้วย แถมราคาทางค่าย MOTO เขาก็ขายราคาถูกกว่าใครเลยนะครับ ในสเปคที่คล้ายๆกัน ส่วนเรื่องอื่นๆ มันจะมีอะไรที่น่าสนใจอีกบ้างนั้น เดี๋ยวเรามาฟังสรุปทั้งหมดภายในคลิปนี้พร้อมกันเลย ถ้าต้องการจะมาแข่งกับมือถือรุ่น flagship หน่วยประมวลผลก็จะต้องเลือกใช้รุ่นที่ดีที่สุด แรงสุดในตอนนี้นะครับ บนสมาร์ทโฟน Android แน่นอนคงเป็นตัวไหนไปไม่ได้เลย ถ้าไม่ใช่ CPU Snapdragon 8 Gen 2 ขนาดชิปนะครับ 4 นาโนเมตร ผลิตโดย TSMC ที่ค่ายมือถือต่างๆ เลือกใช้กันในปัจจุบันนี้ ทั้งนี้นะครับทางค่าย MOTO เขาก็ได้มีการลองเอามือถือรุ่นนี้ มาทดสอบประสิทธิภาพดูบนแอป AnTuTu ด้วยว่ามันมีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นมากน้อยแค่ไหน ก็ได้ผลคะแนนออกมาที่ประมาณ 1,321,060 คะแนน ซึ่งเป็นคะแนนความแรง CPU ถือว่าอยู่ในอันดับต้นๆเลยในตอนนี้ ถ้าลองเปรียบเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็จะได้ประสิทธิภาพ CPU ดีขึ้นจากเดิม 35%ส่วน GPU สามารถประมวลผลกราฟิกดีขึ้น 25%เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพที่ดีที่สุด นอกจากหน่วยประมวลผลที่แรงแล้ว เทคโนโลยีของแรมและหน่วยความจำก็มีความสำคัญไม่แพ้กันนะครับ ทาง MOTO เขาจึงได้เลือกใช้เทคโนโลยีตัวใหม่ล่าสุด เร็วสุดในตอนนี้ แรมเป็นแบบ LPDDR5X ที่เก็บข้อมูลแบบ UFS 4.0 ตัวเลือกของแรมสูงสุดที่ให้มานะครับอยู่ที่ 12 GB หน่วยความจำขนาดใหญ่เลย 512 กิก ส่วนระบบระบายความร้อนภายในเครื่อง จะใช้เป็นเทคโนโลยีแบบ Vapor Chamber ที่มีชั้น layer ซ้อนทับกันมากถึง 11 ชั้นสำหรับควบคุมอุณหภูมิของ CPU หน้าจอแสดงผลของค่ายอื่นนะครับ ส่วนใหญ่อย่างมากก็รองรับค่า refresh rate 120 Hz แต่ทาง MOTO เข้ามารอบนี้ต้องจัดเต็มหน่อยนะครับ รองรับให้มันเยอะกว่าใครเลย ระดับ 165 เฮิรตซ์เวลาที่เราเลื่อนใช้งานมือถือรุ่นนี้ มันก็จะดูลื่นไหลตากว่าปกติมาก และก็จะเป็นประโยชน์ในด้านของการเล่นเกมอีกด้วย หน้าจอแสดงผลนะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นแบบโค้งขนาด 6.7 นิ้ว ซึ่งมีหลายคนบ่นกันเยอะมากว่าอยากจะได้หน้าจอแบบแบน แต่เสียดายที่หน้าจอมันเป็นแบบโค้ง หาฟิล์มติดยาก เวลาทำตกก็อาจจะแตกง่ายกว่าจอธรรมดาด้วย เลยไม่ค่อยถูกใจกันในส่วนนี้ แต่เรื่องอื่นๆของหน้าจอที่เหลือนะครับ สเปคทุกอย่างให้มาดีหมดเลย panel หน้าจอเป็นแบบ OLED ความละเอียดหน้าจอ Full HD Plus รองรับการแสดงผลสี 10 บิต รองรับเทคโนโลยีการแสดงผลภาพ HDR10 มีระบบสแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอนะครับ และลำโพงก็ให้มาเป็นแบบคู่ระบบเสียงสเตอริโอและก็รองรับระบบเสียงต่างๆนะครับ ทั้ง Spatial Audio Dolby Atmos และ Snapdragon Sound อีกด้วย กล้องถ่ายรูปรอบนี้เขาอาจจะไม่ได้เน้นในเรื่องของความละเอียดที่สูงมากๆ ระดับ 200 ล้านพิกเซล อย่างรุ่น Moto X30 Pro ที่ผ่านมานะครับ ด้วยความที่ราคารอบนี้ก็ถูกลงกว่ารุ่นก่อนด้วย แต่เรายังคงได้กล้องหลังมาด้วยกันทั้งหมด 3 ตัวเหมือนเดิม จะเป็นกล้องหลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซลนะครับ ขนาดเซ็นเซอร์ 1 ต่อ 1.55 นิ้ว รองรับการสั่น OIS รองรับเทคโนโลยี 4 in 1 Pixel กล้องตัวที่ 2 นะครับ จะเป็นกล้อง Ultra Wide มุมกว้าง 117 องศา มีระบบโฟกัส สามารถถ่ายวัตถุระยะใกล้ 2.5 เซนติเมตรแบบเลนส์ macro ได้อีก 1 ฟีเจอร์ กล้องตัวสุดท้ายจะเป็นกล้องสำหรับถ่ายภาพ Portrait เซนเซอร์ Sony IMX 663 ซูมได้สูงสุด 2 เท่า ส่วนกล้องหน้ายังคงให้ความละเอียดมาสูง 60 ล้านพิกเซลเท่าเดิมเหมือนรุ่นที่ผ่านมา โหมดการถ่ายวิดีโอในมือถือรุ่นนี้ ก็มีฟีเจอร์ที่น่าสนใจหลายอย่างเลยนะครับ ให้เลือกใช้งานไม่ว่าจะเป็น tracking focus เราสามารถเลือกจุดโฟกัสที่เราต้องการได้ เพื่อให้มันโฟกัสตามวัตถุที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่ เช่น ในสถานการณ์ถ่ายวิดีโอสัตว์เลี้ยง หรือจะเป็นการถ่ายวิดีโอเด็กที่มีการเคลื่อนไหวไปมาแบบรวดเร็ว ฟีเจอร์ Horizon Lock จะเป็นฟีเจอร์ที่นิยมใช้กันมากนะครับในกล้อง Action Camera พวก GoPro เวลาเราถ่ายวิดีโอไม่ว่าคุณจะเอียงมือถือในระดับไหนก็ตาม มุม 360 องศา แต่มุมมองภาพที่ได้นะครับมันจะอยู่ในเส้นแนวนอนตามเส้นขอบฟ้าเสมอ สิ่งนี้จะช่วยเพิ่มความ Professional ในการถ่ายวิดีโอมากขึ้น เทคโนโลยีการชาร์จแบตของ Moto เขาก็มีไม่แพ้ค่ายอื่นเลยนะครับ รองรับชาร์จเร็วสูงสุดที่ 125 วัตต์ แบตเตอรี่ให้มาขนาด 4,600 มิลลิแอมป์สามารถชาร์จแบต 0 ถึง 50%ใช้เวลาเพียงแค่ 7 นาทีเท่านั้น ส่วนระบบการชาร์จไร้สาย 50 วัตต์ที่เคยมีใน Moto X30 Pro รุ่นก่อน จะถูกตัดออกไปนะครับในรุ่นนี้ การดีไซน์เครื่องของ Moto X40 ยังคงออกแบบตัวเครื่องมาได้สวยงามสมราคาเหมือนเดิมแบบรุ่นที่มันผ่านมานะครับ ด้านหลังของเครื่องจะมีความโค้งมนเล็กน้อยเพื่อให้รับกับการจับถือสะดวกมากขึ้น ฝาหลังนะครับจะครอบทับด้วยกระจก Gorilla Glass Victus ตัวเฟรมเครื่องทำมาจากวัสดุอลูมิเนียมซีรีส์ 7000 ความบางขนาด 8.6 มิลลิเมตร น้ำหนักเครื่อง 199 กรัม สีที่วางจำหน่ายนะครับจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 2 สี เป็นสีฟ้าและสีดำ คุณสมบัติหนึ่งที่ตอนนี้มือถือ flagship ของหลายๆ ค่ายก็เริ่มนำกลับมาใส่ในสมาร์ทโฟนตัวเองเยอะมากนะครับ ก็คือฟีเจอร์ป้องกันน้ำ IP68 อย่าง Xiaomi 13 Series ก็เพิ่งเริ่มนำมาใช้ในสมาร์ทโฟนตัวเองครั้งแรก และค่ายที่ทำมายาวนานมากๆก็คือ Samsung ใน Moto X40 เขาจึงได้นำฟีเจอร์นี้มาใช้งานด้วย สามารถป้องกันน้ำได้ลึกสูงสุด 1.5 เมตรนะครับในระยะเวลา 30 นาที ระบบการเชื่อมต่อของมือถือรุ่นนี้นะครับจะรองรับการใช้งาน 5G ใส่ได้ 2 ซิม Wi-Fi ไม่ทราบข้อมูลแน่ชัด ไม่สามารถเพิ่ม micro SD card ได้ ไม่มีรูแจ็คหูฟัง 3.5 มิลลิเมตร รองรับการใช้งาน NFC ระบบบริการนะครับจะเป็น Android เวอร์ชัน13 และครอบทับด้วย MIUI 5.0 ทั้งหมดนี้จะเป็นการสรุปสเปคของ Moto X40 เปิดตัวในจีนนะครับ ถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนอีกรุ่นหนึ่งเลยที่น่าสนใจมากๆในช่วงนี้ ที่เราควรเอามาเปรียบเทียบกับ iQOO 11 Series และ Xiaomi 13 Series ที่เพิ่งเปิดตัวไปก่อนหน้านี้ เพราะว่า Moto X40 เขามาพร้อมกับ CPU Snapdragon 8 Gen 2 ตัวเรือธงนะครับในราคาที่น่าจะถูกสุดแล้วในช่วงเวลานี้เริ่มต้นเพียงแค่ 17,000 บาทเท่านั้นสำหรับบ้านเรามุมมองของผมนะครับคิดว่ารุ่นนี้มีโอกาสมากที่เขาจะนำเข้ามาขายในไทย เพราะราคาก็ไม่ได้สูงมากเมื่อเทียบกับค่ายอื่น แถมได้สเปคที่ดีมากๆอีกด้วย ถ้าเอาเข้ามาขายจริงๆ ก็น่าจะขายดีเลย และเชื่อว่ามีหลายคนรอซื้อแน่นอน สิ่งสำคัญที่เราควรจะรู้อีกอย่างนะครับก็คือว่าราคาที่วางขายในไทยจะไม่เท่ากับราคาขายในจีน อาจจะมีการบวกเพิ่มบ้างนะครับประมาณ 2,000 ถึง 3,000 บาท และอาจมีการเปลี่ยนชื่อใหม่ด้วยสำหรับรุ่นวางขายในต่างประเทศ ราคาของ Moto X40 เปิดขายในจีนนะครับจะแบ่งออกเป็นด้วยกันทั้งหมด 4 รุ่น ตัวเริ่มต้น แรม 8 GB หน่วยความจำ 128 GB ราคา 17,000 บาท แรม 8 GB หน่วยความจำ 256 GB 18,600 บาท แรม 12 รอม 256 20,100 บาท และรุ่นตัวเลือกสูงสุด แรม 12 GB นะครับ หน่วยความจำ 512 GB ราคา 21,600 บาท เพื่อนๆ คนไหนที่ดูคลิปนี้จบแล้ว หากว่าคุณชอบในการนำเสนอข้อมูลของผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป และคอยติดตามอัปเดตข่าวสารข้อมูลสมาร์ทโฟนต่างๆ อย่าลืมนะครับที่จะกด Subscribe ติดตามกันด้วย วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ